Aunt With Cher สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาถ่ายรีวิวหนอน หนูไปเก็บหนอนมาจากหลังบ้าน
มีกี่ตัวคะดูสิ
โอ้โห หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด
แต่แอมรู้นะว่ามีกี่ตัว
แปด เก้า
แอมรู้ว่ามีกี่ตัว
สิบ
หลายตัว
อ่า
<laughs> ไหนเดี๋ยวสิคะมันมี
เพราะว่าสิบตัวเพราะปู่บอกว่ามันมีเป็นสิบตัวเลย
ประมาณสิบแล้ว นะคะเป็นสิบอาจจะมากกว่าสิบก็ได้นะคะ อ่า เรามาดูว่ามีลายอะไรบ้าง ลายสีอะไร มีกี่แบบ
เขามีเขามีลายสีเขียว
เนาะ มีตัวเขียวๆใช่ไหม
นี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูเนาะ มีน้องสีเขียวๆนี่ให้ผู้ชมดู
นี่ไงเขาขึ้นมาอีกแล้ว
นะคะตัวนั้นสีอะไรคะ
ตัวนั้นมองไม่เห็น ตัวนี้สีเหลืองกับสีดำ
สีเหลืองกับสีดำ
หน้าเขาเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลอ่อน
อ่า มาดูหน่อยว่ากรงเขาทำยังไงคะ
โอนเขาทำจากอะไร
ไหนข้างล่างเราต้องปูอะไรเนี่ย
ข้างล่างเราต้องปูทิชชู่
เพื่ออะไรคะ
เพื่อทำความสะอาดง่ายขึ้น
แล้วไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรสีดำๆเนี่ยค่ะ
เวลาเวลาจะทำความสะอาดก็ยกทิชชู่ออกมาได้เลย
ทำความสะอาด
แล้วก็เปลี่ยนทิชชู่ใหม่
อ๋อก็ต้องเอาน้องออกหมดเลยเหรอ อ่ะ
น่าจะใช่เลย
ขอบคุณนะคะ แล้วอันสีดำๆนี่คืออะไรคะ
อันสีดำๆเผื่อเขาเป็นดักแด้
ทำไมมันต้องเป็นสีดำๆแล้วทำไมต้องเป็นโค้งอ่ะ ทำไมต้องเป็นรูๆอย่างนี้แล้วเป็นโค้งเหมือนกันนะ
ไหนรู้เพราะว่า เพราะว่าเชือกของดักแด้มันจะได้มาเกี่ยวกับรู
อ๋อก็แขวนตัวลงตัวเองลงมาจากตะข่ายถูกไหมคะ
อืม
แล้วอันนี้หนูให้เขากินอะไรบ้างคะ
หนูให้กินเขากิน ใบมะกรูดใบมะลิ
เขาชอบใบมะเหรอคะ
ปู่บอกว่าเขากินได้ได้ ได้ทุกอย่างที่มันเริ่มต้นจากมะ
มะม่วงได้ไหมครูบอก
ปู่บอกว่าได้แต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบกิน
อ๋อ
เขาไม่ค่อยกิน
มะพร้าวอ่ะใบมะพร้าวด้วย
อืมไม่รู้อ่ะ
มะนาวได้มะกรูดได้ใช่ไหม
ตอนแรกจะให้เขากินใบมะกรูดแต่ว่าเขาไม่ค่อยกินก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นใบมะลิ
แล้วไปเจอเขาที่ต้นอะไรมา
ไม่รู้หนูไม่ได้ดู
ดูบอกต้นอะไร
ต้นพริก
ใช่
ต้นอะไร
มันส้ม ใบเกือบหมดต้นเลยค่ะ
ต้น โอ้ ต้นจะต้นมันกำลังจะหัวล้านถ้าไม่มีใบแปลว่าเขาหัวล้าน
ตอนนี้เขาทำอะไรกันบ้างเนี่ยที่หนูเอามาเลี้ยงหนูเห็นเขาทำอะไรแล้วบ้าง
หนูเห็นเขากินแล้วแล้วก็นอนแล้วแล้วก็กำลังจะกลายเป็นดักแด้แล้วก็ไม่บิน
แล้วเห็นอึยัง
เห็นแล้ว
เหม็นไหม
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเหรอ อืม งั้นเดี๋ยวเรามาคอยดูทุกวันโอเคไหม
โอเค
เราสังเกตทุกวันว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อ่ะปิดคลิปวันนี้กันค่ะ
อ่ะคลิปสั้นจังเลย
อ่ะเดี๋ยวเราสังเกตทุกวันไงคะทุกวันเราจะถ่ายทุกวันทุกวันทุกวันจนกว่าเขาจะเป็นผีเสื้อ
และเราก็ตัดต่อเหรอ
ใช่ เป็นบันทึกน้องหนอน
น้องหนอนแสนน่ารัก
อ๋อมีตัวหนึ่งหนูตั้งชื่อให้ด้วยนี่
ตอนแรก
ตอนนั้นใช่ไหม ชื่อน้องอะไร
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ตั้งชื่อให้นะ
น้องอะไรจำได้ป่ะ
มันจะไม่ได้
น้องอะไร น้องซน
ใช่น้องซน
ตัวไหนตัวไหนน้องซนชี้ดิ
ตรงนี้
นี่ซนใช่ไหมปีนเก่งมากเดินเก่งมาก
คือที่สุดในโลก เนี่ยบินแบบเนี้ยหนูบินอากาศไม่บิน
โอ้แต่แป้มเหมือนจะเห็นน้องซนสองแล้ว น้องซนสอง <laughs> กำลังมาแล้วน้องซนสอง
น้องซนมีมีชื่อว่าน้องซนกับน้องซนสอง
เนี่ยมีตัวหนึ่งอะค่ะสีเขียวแป้มว่าใหญ่กว่าเพื่อนเลยเขาน่าจะ อีกไม่นานแล้วมั้งน่าจะกลายเป็นผีเสื้อได้เนาะ
อืมเขาใหญ่กว่าเพื่อนมากๆเลย
จากหนอนก็จะกลายเป็นอะไรต่อ
จากนั้นเขาจะกลายเป็นดักแด้แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อบิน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 
แล้วหนูว่าเขาจะสีอะไรอ่ะ ไอ้น้องตัวน้องตัวเขียวอะค่ะ
แต่ว่าปีกเขาน่าจะสีเหลืองนะ
เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะแล้วตัวสีดำอะหนูว่าปีกสี
ปีกน่าจะสีออกน้ำตาลน้ำตาล
เขามีลายทางขาวๆเหลืองๆด้วยอะ
ตัวเขาก็น่าจะเป็น อืม ตัวเขาก็น่าจะเป็นสีเนื้อ
ให้แปมเดาได้ไหม
ใช่
แปมว่าปีกก็อาจจะเป็นสีดำและลายจุดเป็นสีเหลืองหรือสีไข่ไก่อะไรเงี้ย
น่าจะใช่แบบนั้นเลย
อาจจะใช่เปล่านะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปจินตนาการผีเสื้อของเราดีไหมคะ
ดี
โอเคปิดคลิปนี้กันปิดคลิปนี้กัน บ๊ายบายกันแล้ว
เออมีอย่างนึงที่หนูจะบอก
อืม
ตอนแรกหนูไม่ได้ชอบหนอนหรอกนะหนูเกลียดหนอนที่สุดในโลกแต่ว่าพอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็น่ารักมากเลยอะ มันไม่ดื้อซนแบบแมวที่บ้านเราเอาแต่นอนกินแล้วก็เล่น
อ้าวก็เหมือนหนอนเลยค่ะ นี่ไงนอนกินเล่น
แต่ว่าหนอนมันไม่เล่นนี่
นี่ไงเดินเล่นอยู่เนี่ย
เดินเล่นไม่ได้แปลว่าเล่นใช่ไหม
นะคะ อ่ะปิดคลิปได้ยัง ไหนปิดคลิปที่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูหนอนกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูหน่อยกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ